เห็น
เห็นบ่
เห็นอยู่
เข้าไปเบิ่งได้บ่ ได้บ่ เห็นเอื้อยบ่
เห็น
ได้ยินเสียงบ่
เห็น
พิมพ์ข้อความดู
เห็นบ่
หือ
เห็นบ่
สามคน เดี๋ยว เห็น
หน่อยวะ
สติกเกอร์สองอันแม่นบ่
มีคนบอก
สวัสดีค่ะ
บ่แม่นลูกค้าเด้อ ลูกค้าไปสั่งยัง
ลูกค้าเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดไหมคะ
หนาสดมากเลย
หน้าสดมากเลย ลูกค้าเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดไหมคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่รักค่ะ ใครที่แบบเจอกันกับนิ่มครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดเหงาสาวบ้านดุงค่ะ ทุกคนนี่ไม่มีนี่ไม่มีเอ่อสติกเกอร์หรือว่าเป็นเอ่อฟิลเตอร์อะไรแบบ อันเนี้ยมันหน้าสดจริงๆนะคะทุกคน เอ่อ ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมคะว่านิ่มหายไปไหนนะคะ ก่อนหน้านี้นิ่มขายคูโบต้าบ้านดุงเนาะ แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเราอาจจะอยู่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราอาจจะอยู่นานแล้ว ลอง ลองพิมพ์คำว่าไอ้นี่ดิ เอ่อ ชื่อเล่น ชื่อเล่นตามด้วยคำว่าแดง ชื่อเล่น ชื่อเล่น ชื่อเล่นตามด้วยคำว่าแดง แล้วก็ชื่อเล่นตามด้วย เอ่อ ห้าเก้า คือตอนเนี้ย เนย capture ดันหนึ่งค่ะ เนย capture ดันหนึ่งค่ะ
ไม่ไรเหรอ
โอเค เนยติดต่อบ้านเขียวเลยนะคะ ติดต่อบ้านเขียวได้เลยนะคะ เนย นะคะ ตัวนี้ห้าสิบเก้านะคะ เหมาเหมา เหมาเหมาวินวินสี่ห้านะคะ ที่ราคาทั่วไทย แล้วก็พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ที่ราคา ต่อไปเดี๋ยวนิ่มอาจจะมา เอ่อ ไลฟ์ขายของในบ้าน ในบ้านแดงนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครแบบสะดวกมาดูก็สามารถมาดูได้ นิ่มส่ง ส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ งานที่นิ่มจะ นิ่มจะขายนะคะ เป็นงานไหม เอ่อ เป็นงานเสื้อ เสื้อไหมพรมนะคะ เป็นงานเสื้อยืดไหมพรมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ สามารถทักทายกันได้ เอ่อ ตอนเนี้ยเรื่องเพิ่งเริ่มไลฟ์นะคะ อาจจะไม่ได้แบบมีเพื่อนเยอะอะไรนะคะ มากมายนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ติดตามฝากติดตามหน่อยนะ ทุนแม่นะ โอเคไหม แล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะ ใครได้รูปตัวไหนนะคะที่ราคา ใครได้รูปตัวไหนอย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะ นี่เธอ นิ่มจะให้ดู อันเนี้ยคือนิ่มขายปกตินิ่มขายในตอตอแล้วตอนเนี้ยตอตอมันมีมันมีปัญหามันปิดกั้นผู้คนนะคะ แต่ว่าคือออเดอร์ออเดอร์ตรงเนี้ยทุกคนก็คือเนี่ยกำลังจะแพ็คของเห็นไหมกำลังจะแพ็คของส่งพรุ่งนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบยี่สิบบ้านนะคะยี่สิบ ยี่สิบบ้านประมาณนั้นคือน้อยคือน้อยนะคะ ช่วงนี้นะ เออก่อนหน้านี้คือประมาณสี่สิบห้าสิบบ้านหกสิบบ้านอะไรอย่างเงี้ยเกือบหกสิบบ้าน แล้วทีเนี้ยตอตอมันมีปัญหานี่มันก็เลยแบบต้องแก้ไขว่าเราจะไปทำยังไง คือมันมีกฎอะไรมากมายเลยตอนเนี้ยวันเนี้ยนิ่มโดนไปสองช่องเต็มๆเลยทุกคน โดนสองช่องไปเต็มๆเลยก็เลยนั่งคุยกับน้องว่า เราจะทำยังไงกันต่อ คือในเมื่อตอตอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วอ่ะเราพูดอะไรไม่ได้เลย คือระวังคำพูดมากแล้วเปลี่ยนเสียง เอ ไอ ไม่รู้กี่ตลบแล้ว ก็ยังไปต่อไม่ได้ แต่เห็นหลายคนที่แบบว่า อือหือ ขายดีมากๆเลยก่อนหน้านี้ คือเอาง่ายๆก็เข้าใจเขาแหละ เราไปแบบเหมือนอาศัยเขาอะ เขาก็เลยแบบว่า คือเราไม่ได้ปักตะกร้าทุกคน อันนี้บอกความจริง ไม่ได้ปักตะกร้า เราไม่ได้ เออ เสียภาษอกภาษีอะไรอย่างเงี้ยให้เขา ไม่ได้เอาเงินเข้าตอตอแล้วค่อย คือแอบแหละ แอบประมาณนั้นแหละ ถ้าใครรู้ข้อมูลก็คงจะไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะ เออ ประมาณนั้น ก็เลยคิดว่า เออ เรา เราช่องทางที่จะสามารถทำให้ลูกค้า ทำให้พี่ๆเนี่ยสามารถ ซี เอฟ สามารถซื้อของกับเราได้อะ มีทางไหนบ้าง หนึ่ง คือบ้านฟ้า สอง บ้านแดง สาม แล้วก็ เออ บ้านอะไรวะ ไอจี บ้านลุง เออ เขาเรียก เขาเรียกบ้านลุงเนาะ ไอจี เนาะ แล้วทีเนี้ยก็เลยมาเปรียบเทียบว่า แล้วทุกคนน่ะมีบ้านลุงไหม ไม่มีนะ ไม่มีทุกคนนะ แต่ว่า YouTube น่ะมี มีเกือบทุกคนนะ พ่อพ่อแม่แม่ ลุงป้าน้าอา อะไรเงี้ย วัยรุ่นก็เล่น YouTube นะคะ มีสองบ้านที่เรากำลังเลือกอยู่ตอนนี้คือ บ้านแดงกับบ้านฟ้า กำลังตัดสินใจอยู่ว่า ทุกคน <laughs> สามคนมินิมอลมากๆ เดี๋ยวจะถามพี่ๆ เดี๋ยวจะถามพี่ๆนะว่า เราจะสามารถเจอกันในบ้านไหนได้บ้าง นี่เราอาจจะเป็นรุ่นบุกเบิกก็ได้นะ เราอาจจะเป็นรุ่นบุกเบิกก็ได้นะทุกคน นี่ วิธีการ ซี เอฟ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ชื่อเล่นตามด้วย คือวิธีการไลฟ์ก็คือเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้ อันนี้อ อไม่หลุดนะ อเป็นลูกค้าเก่าเนาะ แค่มันจะไม่มีฟิลเตอร์ แค่มันจะไม่มีฟิลเตอร์เหมือน เหมือนบ้าไหม อืม แค่มันจะไม่มีฟิลเตอร์เหมือน เอ่อ เหมือน TikTok เหมือน TikTok ทุกคน ก็จะแจ้งอกแจ้งสีแจ้ง detail ให้ทราบ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ ซี เอฟ อกไซส์ใครได้ ก็คือ ซี เอฟ ชื่อตามด้วยค่ะ ตามด้วยตัวเลขที่แจ้งนะคะ ปกติเขาก็ไม่ได้มาบ้านแดงหรอก เขามาบ้านเขียว เออ บ้านฟ้า ก็เลยคุยกันว่าจะไปบ้านไหนดี บ้านนี้มันก็ไลฟ์ได้ แต่ว่ามันน่าสดกันเกินไป จริง ๆ ตรงเนี้ยเราใส่เป็น ไอ ดี ได้นะ เนาะ
อืม
ไม่รู้ทำอะไร
สองคน
ทุกคนได้ยินเสียงชัดภาพชัดไหม
เป็นอย่างนี้มันก็เป็นพื้นหลังพื้นหลังสีเขียว
เอ้า มันหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมหายแล้วเมื่อกี้
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดในเวอร์ชั่น เวอร์สันพีบาพีบอกก็แตก